หน้าเป็นรูหน้าเป็นหลุมส่งผลต่อความมั่นใจ หมอปลาช่วยคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอปลาจาก Patcharavej Clinic นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องของหลุมสิว ว่าหลุมสิวเกิดจากอะไร มีกี่ประเภท แล้วก็รักษาอย่างไรได้บ้าง หลุมสิวเนี่ยสาเหตุหลักเกิดจากการที่คนไข้มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบ แล้วก็เลยทำให้เกิดหลุมสิวตามมานะคะ หลุมสิวเนี่ยสามารถแบ่งหลักๆได้ 3 อย่างก็คือ 1. rolling scar หรือหลุมแอ่งกระทะ อย่างที่ 2 box scar หรือหลุมกล่อง และอย่างสุดท้ายนะคะ ice pick scar หรือหลุมจิก แต่โดยปกติแล้วคนไข้มักจะมีหลุมทั้ง 3 แบบนี้ปะปนกัน การรักษาหลุมสิวสามารถแบ่งเป็นประเภทใหญ่ ๆ ได้ 2 อย่างก็คือ 1. การรักษาแบบไม่ใช้เลเซอร์ อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เลเซอร์ ซึ่งที่คลินิกของเราก็มีนวัตกรรมเลเซอร์ที่เรียกว่า Nano Fractional RF หรือ Venus Viva ซึ่งสามารถช่วยรักษาหลุมสิวอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็แล้วแต่หลุมสิวของแต่ละบุคคลก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน หมออยากให้คนไข้ที่มีปัญหาหลุมสิวนี้ เข้ามาปรึกษากับแพทย์ที่ไว้ใจได้ เรื่องหลุมสิว เลือกปรึกษาหรือรักษากับแพทย์เฉพาะทางที่ไว้ใจได้ เลือกแพทย์เฉพาะทางที่ไว้ใจได้ เลือก Patcharavej Clinic ค่ะ